ครับสำบายดีพี่น้องปองไปเอ่ยอายสายยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า มาพบมาพอกับดุยยูเซอร์คือเก่าเนาะพี่น้อง ในค่ำของคืนมื้อนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่ผมได้เอ็ดคลิปลงไปเนาะพี่น้องเมื่อตอนกลางเว้นเนาะประมาณบ่ายโมงผมลงคลิปไปอ่าเรื่ององุ่นนะครับเนาะใบนี้นะครับ ที่เพิ่นห้ำ เนื่องจากว่าวันนี้แดดแรงมากนะครับแดดแห้งอะไรพี่น้องเลย อ่ามันเลยเริ่มเฮายามฮ้อนแหละคือว่าเนาะ มาที่นี้เฮาก็เลยตกใจพี่น้อง เฮาตกใจเอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุเพลอ คือองุ่นเฮาต้นนี้กะใบทั้งเทิงกะ ปกตินะนะครับมีอยู่สองสามใบที่มีอาการห้ำห้ำน้อยๆแต่ตัวนี้จะห้ำแห้งแน่จักน้อยผมก็เลยได้เว้าไว้ในคลิปว่าเดี๋ยวมื้อแลงหลังจากที่แดดล้มลมตก อ่าเฮาเฮามาถ่ายทำเพื่อพี่น้องเบิ่งและก็หาสาเหตุว่าเขาเกิดจากเพลอเนาะพี่น้องในที่สุดนะครับเนาะอ่ากะเจอสาเหตุพี่น้องเลยนะครับ <laughs> เนาะอ่าแต่ว่ายอดอ่า ตัวอื่น ยอดทั้งเทิงใบสดใสปิ้งนะครับบ่ได้มีปัญหามือก็ตั้งดีพี่น้องเอ้ยมือเพ้นก็ดีหรือว่านวดของเพ้นตั้ง ตอนนี้ก็ห้ามขึ้นไปจุดที่เฮามาร์กไว้นะห้ามไปเลยได้พี่น้องเอ้ย ห้ามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่าบัดที่นี้มาเว้าถึงสาเหตุนะครับเนาะ สาเหตุที่ องุ่นของเฮาใบนี้อ่ามีการใบห้ำเฮาช่วงที่แดดแดด อ่า สองใบประมาณใบใบนี้ห้ำแห้งแต่ใบนี้ อ่ามีแห้งปะเลอนะครับแล้วก็ใบใบเทิงนี้ก็มีแห้งปะเลอมีใบนี้ที่ห้ำเฮาคล้ายๆว่า อ่าน่าจะมีปัญหาทันทีเนาะบ้านที่นี้ผมก็เลยอ่าหลังจากอ่าตอนแรงๆผมก็เลยมาหามาหาสาเหตุพี่น้อง มาหาสาเหตุว่าเขาเกิดจากเพลอเนาะครับเพราะว่าต้นอื่นมีได้เป็นนะบ้านที่นี้ผมก็เลยมาเห็นพี่น้องเอ้ย เจอสาเหตุแล้วครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับ ลำต้นเขาแตก ลำต้นแตะเด้อพี่น้องเนี่ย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 แตะขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมจะเอา อันนี้ให้เพื่อพี่น้องเบิ่งครับ เนี่ย ลำต้นเขาแตก แตะไอ้โสงนี้ แล้วก็มีมันก็ขึ้นมาการนี้เนาะพี่น้องแล้วก็แตะโสงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> ถ่ายกลางคืนเถอะพี่น้องเบิ่งเลยเด้ เนี่ย ลำต้นเขาแตกครับ พอลำต้นเขาแตะ นั่นหมายถึงว่า ท่อลำเลียงน้ำหรือว่าท่อส่งอาหารของเขา มีปัญหาทันทีก็เลยเอเธอใบนี้เยอะห้ำอ่าแล้วก็มาเจอแดดแห้งๆแน่ผมก็ตกใจเบิดผมโอ้ยปลูกมาตั้งเงินห้าสิบสองมือเนาะ แล้วมาตายอันคอรอสิโอ้ยใจหายเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาอยู่ตอนนี้คือว่าตอนนี้คือเฮาหมกมุ่นกับองุ่นแล้วนะ <laughs> เนาะ ก็เลยมาส่องเบิ่งมาหาสาเหตุก็เลยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่ <laughs> ใบหำอ่ามีแม้นว่าแดดเพราะว่าต้นอื่นมีได้มีได้เป็นปัญหาแดดก็จริงอยู่แต่เขาก็สู้ได้นะพี่น้อง อ่าเขาสู้ได้นะครับเขาสู้แดดได้ อ่าเป็นองุ่นที่ทนแรงเพิ่นว่า เอส สี่สิบแปด มาสรุป เห็นแหละพี่น้องเอ้ย อ่านะ ลำต้นแตกครับ เห็นบ่พี่น้องเอาที่เป็นห้อยดำๆนะลำต้นเขาแตกนะ เห็นบ่ นั่นคือการขยายตัวนะครับน้องผมโทรลงไปถามทางสวนใหญ่เขาขยายตัวเร็วเกินไปประมาณนี้แต่ว่าทางหลุมนะครับเนาะ อ่า กะปกติลำต้นนะครับปกติแต่มาสูงนี้น่าจะกินน้ำแห้งนะครับเนาะกินน้ำกินปุ๋ยแห้งหรือในใด <laughs> ก็เอเธอลำต้นนั้นแตะปลีออกมานะครับ ลำต้นแตกปลี อ่า เห็นบ่พี่น้องปลีเลย อ่าทอทอส่งน้ำตรงนี้ก็เลยแตะ อ่าก็เลยมีสามารถที่ละอ่าส่งน้ำมาเลี้ยงใบนี้ได้ ใบนี้ก็เลยห้ำเฮาเนาะนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มคลายออกมาแล้วพี่น้องเริ่มคลายคือเขาได้กินน้ำเลยล่ะน่าจะมีการประสานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะโอเคเนาะพี่น้องสรุปสาเหตุ <laughs> สาเหตุไอ้ต้นองุ่นต้นนี้เนาะที่ใบห้ำๆตอนกลางเว้นเนาะ แล้วเฮากะละมาพาพี่น้องมาส้มมาเบิ่งนะครับ อ่าองุ่นที่เฮาได้ตัดยอดเนาะ อ่าเบิ่งทั้งกลางคืนพี่น้องกลางคืนกลางเว้น อ่าตอนนี้ยอดของเขานะครับยอดต้นนี้ อ่าต้นนี้เป็น <coughs> แบ็คโอปอ แข็งแรงโอ้สดใสพี่น้องไอ้ใบนี่ ผมเป็น เจ้าของผมยังรูปยังคำอยู่เลย คักงามอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ และลำต้นของเขาเด้เป็นไอเด้อเป็นไอเลอนะ ลำต้นของเขาโอ้ใหญ่พี่น้องลำต้นใหญ่ อ่าเริ่มเริ่มละเฮาสีทางหลุมนะครับเนาะนะ เริ่มจะเข้าสีแล้วนะอันนี้ต่อป่านะพี่น้องนะ อันนี้ต่อป่าตัวนี้เป็นแบล็กโอปอ พาพี่น้องมาเบิ่งเลยทั้งกลางคืนเพราะว่าเอสเผอเนาะครับเนาะคือ โอเคละ ผมเป็นมือใหม่คือผมเอาและผมเอ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับองุ่น นะครับผมก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้หูจักได้ เรียนรู้ไปนำกันเนาะถามว่าต้นนี้ต้นใหญ่เอ็ดเพอ อ่า เพิ่นคือมีแตะ อ่าเพิ่นก็กินอาหาร อ่าแบบเดียวกันเซอร์น้ำกับเซอร์คือกัน อันนี้เป็นคนละสายพันธุ์เลยพี่น้องเลยอันนี้เป็นแบ็กโอปอ นะครับเนาะยอดเราก็เด่น ต้นนี้เป็นแบ็กโอปอนะครับเนาะยอดสองข้างกำลังกำลังถางเลยล่ะ เนาะกับประมาณว่าแบ็กโอปอนั้นจะ จะ เท่าที่ผมเบิ่งใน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 ที่ในที่ผมปลูกนะพี่น้องเนาะ อ่าแบ็กโอปอนี่ ละแข็งแรงแข็งแรงกว่าไอ้ อ่า เอส สี่สิบแปด และก็ไว้มะละกาหรือว่าแนวเลย เนาะอันนี้อันนี้ก็ในในความรู้สึกผมเนาะเพราะว่าเอฟเพอผมจะคือว่าในนั้น เนี่ยอันนี้ก็คือไอ เอส สี่สิบแปด ต้นนี้คือไว้มะละกานะครับเนาะ ถึงเขาจะน้อยนะแต่ลำต้นเขาเล็กๆแต่เขาก็สมบูรณ์พี่น้องเลยยอดเขาก็สมบูรณ์นะครับขึ้น ขึ้นกำลังเดินกำลังนั้นอันนี้เป็น เอส สี่สิบแปด นะครับเนาะแต่ยอดเขาก็โอ้ตอนนี้กำลังถังพี่น้อง ใบ ทายเบิ่งความสวยงามทั้งกลางคืนกลางเย็นว่าไงก็ดีเบิ่งยอดพี่น้อง สวยงามพี่น้องเอ้ยสวยงาม ตอนแรกผมก็ตกใจหั่นล่ะผมคิดว่าเอ้ยไม่ยันเกิดไอ้เขาเรียกว่าโรคเน่าเนาะรากเน่าเนาะ นี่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 อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแผ่นกองเร็วพี่น้องละวินโหเนาะอันนี้คือ อ่าแบ็ค แบ็คโอปอพี่น้อง ตัวนี้ก็อีมีเหิงได้พี่น้องเอ้ยนะครับ อีกประมาณสามวันน่าจะถึงค้างเลยล่ะนะพี่น้องเห็นบ่ อ่าคือการเจริญเติบโตของเขาเนาะหลังจากที่เขาอ่ากินฝุ่นกินปุ๋ยคือผมเว้าหั่นละ <coughs> แต่ว่าสำคัญคือใบ ใบของอ่าแบ็คโอปอ จะ แข็งแรงกว่ากว่ากว่าคูสายพันธุ์ที่ที่อยู่ในสวนผมนะครับที่อยู่ในผมออโต้เด้อพี่น้องที่อยู่ในเอ่อที่ผมปลูกสิบต้นเนี่ย เนาะ คล้ายๆว่า เขาทึเขาทึไอ้ดินเฮ้าบ่เลื่อนเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นแบ็คโอปอพี่น้อง อันนี้เป็นแบ็คโอปอได้พี่น้อง เบื้องใบ ใบแข็งแรงแข็งแรงเป็นอย่างมากนะใบนี่ ใบแก่ๆแห้งเต็กอันนี้ที่แมงอีนูนกัดไปหน่อยหนึ่งขนาดว่าเฮาตรวจเฮาเบิ่งอยู่กลางคืนผมก็เฮามาในนี้แหละพี่น้อง เฮามาเบิ่ง มาเบิ่งว่า เอมันมันมีแมลงเผื่อเฮามาเนาะมีแมงอีนูนเฮามาเฮาก็เก็บออกเนาะ เออนี่แหละพี่น้อง <coughs> ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องป่ายคู่คนเด้อ อ่าที่แวะเฮามาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอคือดูยูเซอร์เนาะมาเบิ่ง อ่าองุ่นนะครับเนาะคือเฮาดูแลไปน้ำกันคือผมว่า อ่าผมละมีท่ายอัน <coughs> ขออนุญาตอายครับ <coughs> มีถ่ายอันต้นที่มันเป็นมะเป็นผลผมละถ่ายตั้งแต่ปุแล้วก็ดูแลทั้งกลางเงินกลางคืน อ่ามื้อนี้ได้เว้ากับพี่น้องไว้ว่าเฮาละเฮามาเบิ่งว่าสาเหตุอ่ามันเป็นเพลเนาะมันเกิดจากอะไรองุ่นของเฮาต้นนี้ใบจังห้ำ อ่าหลังจากที่แดดล้มลมตกก็คือตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็เฮามาถ่ายเบิ่งเพราะว่าใบเขาเริ่มพื้นมาก็เลยมาส่องเบิ่งก็เลยเห็นสาเหตุว่าลำต้นของเขาแตกปลีออก แต่ก็มีเป็นอันตรายเอ็ดเพื่อจังหวะนี้นะเฮาสังเกตเฮาสังเกตไอ้มือ สังเกตมือ มือเขาถ้าว่าเขาเขามีปัญหาหรือว่ารากเน่านี่ เขาจะ เขาจะเรียบร้อยจากจากมือนี่มือเขาสิ แมวขนาอ่อนว่าแม่นเป็ดขนาเนาะพี่น้อง <laughs> เนาะมันอ่อนเลยเด้อ่อนคือผักโลนี่แหละแต่อันนี้บ่แล้ว นี่ ยอดแข็งครับแข็ง ยอดเขาแข็งแรงมากกว่าอ๋อ เบิ่งทางนี้ ยอดแข็งแรงได้พี่น้องนี่อันนี้เขาเขากำลังอันเวียนหามาฝั่งนี้เนาะเนี่ย ยอดเขาแข็งนะครับถือว่าอ่านี่เป็นปัญหาเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุเฮากับหูจักแล้วเฮากับ <laughs> อ่าสบายใจได้นี่ แต่ใบเขาหักยักบางแค่นั้นแหละใบใบบางนี่คือไอ้อ่าแบกโอปอเนี่ยสาเหตุพี่น้อง ง่ายๆเลยครับอ่าเฮาไม่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับมือใหม่คือผมเนาะไม่ต้องตกใจเฮาหาสาเหตุเลยและเฮาก็สรุปสาเหตุเองนะครับเนาะเนี่ย เขาแตกจากนี่นะครับ น่าจะเป็นการขยายตัวของการกิน กินฝุ่นกินปุ๋ยหั่นละเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นการขยายตัวแล้วก็ประมาณนี้แหละนี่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  อ่ามันเป็นในนี้เฮาละเอ็ดในเลยเอากับปล่อยเลยแหละ ไม่ใช่ปัญหาได้พี่น้องเอ้ยมีมันปัญหาเนาะ อ่าเพราะว่าเพลอ อ่าเขาขยายตัวมันเป็นเรื่องปกติของของการเจริญเติบโตคือเฮาคือคือเมม่านนี่แหละเนาะ <laughs> คือมีม่านท้องลายนี่คือว่านะเออผู้ข้าเว้าเนาะอันผู้ข้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเรียนรู้และเฮาก็มาเปิดสาเหตุ เพ้อเพ้อเผลอเพ้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ได้เฮามาเบิ่ง อ่าได้ศึกษาไปนำกันแล้วก็ สบายใจสบายเจอได้นะโอ้ยไปเบิ่งอีตาดุยแล้วองุ่นมันเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะกลางคืนแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนะประมาณนี้ <laughs> เนาะ สำหรับองุ่นมือใหม่นะครับและก็ต้นต้นองุ่นที่โอเคละกำลังเจริญเติบโตแต่ว่าองุ่นที่โอเคละไป จนได้เก็บมาเก็บผลแล้วอันนั้นเฮามีเว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าของเฮากำลังนะเนี่ยเนี่ยกำลังเจริญเติบโตผมก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันคู่มือนี่แหละ อ่าแล้วแต่ว่ามือนี้พิเศษแน่ <laughs> พิเศษเนี่ยคือเฮามาหาสาเหตุนี่แหละมาหาสาเหตุไอ้องุ่นใบห้ำมันมันเกิดเพลอนะประเด็นปัญหามันเกิดจากเพลอนะเฮาก็มีหูจักเนาะเห็นบ่เนี่ย อันนี้ขนาดว่าอันนี้ค้ำเลยได้นี่เขาเริ่มแตะจากนี้ได้พี่น้องเขาเริ่มแตะจากนี้ เขาแตกจากตรงนี้แล้วเขาก็แตกขึ้นไปเออล่ามขึ้นไปมันก็เลยเอเธอสามใบสามใบนี้ อ่ามีปัญหาคล้ายๆว่าท่อส่งน้ำของเขาแตก เนี่ยสาเหตุมันมีอยู่แค่นี้พี่น้องอืมถามว่าเอสเพอ อ่ามันยังคือแตะก็น่าจะคือผมเบาเนาะพี่น้องทำไมมันถึงแตกเขากินเขากินน้ำหลายเกินไปหรือกินฝุ่นกินปุ๋ยหลายเกินไปหรือว่าเป็นการขยายตัวของลำต้น เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ได้พี่น้องเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นการขยายตัวของลำต้น เพราะเพลอ เนี่ย ต้นนี้นะครับเนาะ เขาก็แตกคือกันได้แต่เขาแตกต่อป่า เห็นบ่พี่น้องแตะขยายตัว เขาแตะต่อป่าต่อป่าเขาแตะแต่ต้นต้นนั้น ต้นนี้ก็คือไอ้ยังต่อป่ายังไม่ทันได้แตะหลายนะ บาที่นี้ก็เลยพุ่งขึ้นไปถึง <laughs> ไปแตกข้างบนเนาะน่าจะใช่นี่นี่ก็แตกนะครับ นี่ก็แตกนี่เริ่มแตะขึ้นไป อ่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอ่าผมก็คิดว่านะน่าจะเป็นแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวน่าจะบ่มีแนวอื่นแล้วล่ะคิดว่าเพราะว่าหลังจากไอ้แดดลมลมตกก็โอเค ใบเขาก็เริ่มพื้นออกมา แล้วยอดทางเทิงกะสดใสปิ้งเบิ่งก็พี่น้องต่อแสงไฟแห้งเป็นตะเบิงนี่กะ นี่แล้วมีเฮือผมสะอ่อนนี่เลย ปลูกได้ห้าสิบสองวันนะครับปลูกได้ห้าสิบสองมื้อสูงเมตรแปดสิบ นะครับไหลขึ้นมาบึบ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  อ่าจนได้ตัดยอดก็คือต้นนี้ต้นนี้ได้ตัดยอดและตอนนี้ยอดของเขาที่แตะออกข้างเพื่อที่จะเป็นอ่ากิ่งหลักเนาะ กิ่งหลักและก็กิ่งแขนงผมระวังแบบนี้เด้อในพี่น้องเด้ออ่าตัวนี้จะเป็นกิ่งหลักสองสองสองกิ่งนี้จะเป็นกิ่งหลักและก็กิ่งแขนงนะฮะประมาณนี้ถามว่าต้นต้นอื่นเด้อจะด้วยท้ายเฮือเบิ่งแน่ก็งามคือกันพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้ก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็น เอส สี่สิบแปด สวยงามเป็นอย่างมาก อันนี้ อ่าไว้มะละกา ก็อีกประมาณห้ามื้อ นะครับ อีกประมาณห้าวันก็จะถึงค้างและต้นนี้ก็ไว้มะละกา แต่ว่าเขาเขาน้อยมาตั้งแต่ตั้งแต่ได้มาคือต้นพันธุ์มันมันเล็ก นะครับอันนี้ ตากเขาน้อยๆขึ้นมานะพี่น้องน้อยๆขึ้นมา มาน้องมาแน่งขึ้นมานะครับนี่ช่วงนี้แหละที่จากจากนี้นะครับจากนี้ขึ้นมาประมาณ อ่าห้าสิบเส้นเนาะจากต่อป่าได้ เนี่ยเขาก็มาสยุดชะงักอยู่ว่างนี้ อ่าน้อยนึงนะครับโอ้มีน้อยแล้ว <laughs> เกือบเดือนผู้ใดในการหยุดชะงักของเขาและเขาก็เริ่มแต่ว่าข้อพี่น้องเบิ่งคอ เกือบ สิบห้าเส้นผู้ใดคอตัวนี้คอเขาเริ่มพุงเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องสรุปอ่ามื้อนี้ อ่าสาเหตุที่เฮา ที่เราตกใจกันเมื่อเช้านี้ว่าเอ๊ะเกิดจากแดดแรงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากผมกันหนังคืดนอนคืดเนาะเอ๊ะเฮาเฮือน้ำเกินไปไหมน้ำเยอะเกินไปไหมหรือว่าอะไรยังไงองุ่นของเฮาทำไมอ่าใบมันหำหรือว่าแดดแรงนะครับเนาะสรุปแล้วก็คือท่อส่งท่อลำเลียงน้ำของเขาแตก นะครับสรุปแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถามว่ามีผลมีผลกระทบหรือบ่ในต้นองุ่นต้นนี้ ตามที่ผมเบิ่งทั้งยอดทั้ง ลำต้น บ่มีปัญหาเนาะพี่น้องน่าจะ สรุปได้ ง่ายๆก็คือลำต้นเขาแตกท่อส่งน้ำแตกท่อลำเลียงน้ำแตกก็เลยทำให้ ใบองุ่น สองสามใบมีอาการ หำนะครับ <laughs> เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะผู้ข้าก็ขอขอมกขอบเจอพี่น้องปองป่ายคู่คนกันแล้วกันเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดูยูเซอร์ว่าสันเถาะทั้งกลางเงินกลางคืนเนาะ เพื่อที่จะมาศึกษามาเบิ้งมาเบิ้งเอาความรู้และเป็นความรู้กันสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สรุปออกมาแล้วก็คือ <laughs> ลำต้นเขาแตะเนาะโอเค เนาะพี่น้องขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องอีกเทื่อนึงทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้ก่อนจบขอพี่น้องปองป่ายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีใดความใครมีเฮามีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งและมีเหือสะอ่อนในเด้อพี่น้องกลางคืนก็เฮามาส่องเบิ้งใบเริ่มยุบยุบยุบโอ้ยคักเนี่ยมาหูเจอเด้พี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ